สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับน้องดาวสาวทุนน้อยคนดีคนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้ดาวมากับงบ 500 บาทค่ะในเกมผู้บุกรุกฟาร์มเราจะมาปกป้องฟาร์มกัน เกมจากค่าย PG จ้ะ วันนี้ขอปรับ rate เลย 10 บาทเหมือนเดิมทุกคน <laughs> มาในรูปแบบใหม่ค่ะทุกคนมาแบบเห็นหน้าเห็นตา คำเตือนนะคะสำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรได้รับคำแนะนำเนาะ คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาค่ะทุกคน โอ้โห ดาวชอบเกมนี้มากๆเลยค่ะทุกคน คือแบบไอตัวการ์ตูนมันน่ารักมากอ่ะ <laughs> มันน่ารักอ่ะทุกคน มาจ้า มาให้กำลังใจกันจ้าว่าวันนี้ดาวจะได้เงินกลับบ้านไปเท่าไหร่ เติมมา500ก็อยากได้เยอะๆ90 คูณ 8จ้ะทุกคน มาดูกันเลย ให้มันรู้ไป720 บาทจ้า เอาซีเอาซีเอาซี มาดีแล้วนะทุกคน วันนี้มาดีแล้ว มาดี มาดีแปลว่ามาดีๆ <laughs> ใช่ไหมทุกคนมาดีแปลว่ามาดีๆนะจ๊ะ โอ้โห มาคูณ2ให้ค่ะทุกคน ได้อีกเปล่า ได้อีกเปล่า ได้คูณ2อีกเปล่าคูณ8จ้า8คูณ3 2จ้าทุกคน ใครคิดเร็ว ใครคิดเร็ว คิดทันหรือเปล่า256ค่ะ วันนี้ จะปกป้องฟาร์มเป็นอย่างดีเลยค่ะทุกคน มา ขอปรับ rate ค่ะทุกคนมีคนบอกว่าถ้ามันไหลแล้ว ก็ไปให้สุด scatter ได้เปล่า scatter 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 จ๋า scatter มาไหมมาไหมไม่มาค่ะทุกคน จานบินจานบินต้องมา จานบินไม่มาก็เพราะว่าจานบินไม่มี ก็ว่ากันไปทุกคน scatter ค่ะ มาค่ะทุกคน scatter มาจ้า มาดูหมุนฟรีค่ะทุกคน8รอบ มารอบนี้จะได้เท่าไหร่ก่อน มาจ้ะ มาจ้ะ ลุ้นค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะทุกคน สาวงบน้อยทุนน้อยเติมเองเล่นเองค่ะทุกคน มันก็จะกังวลหน่อยๆนะ อะไรอะไรก็ไม่กล้า ผิดพลาดประการใดคอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน รับฟังทุกคนเลยค่ะ คูณ5มาให้4ตัวแล้วจ้าทุกคน20 96คูณ20ทุกคน ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว คือแบบว่าวันนี้ ถือว่าดีนะคะทุกคน ถือว่าดีมากเลยจริงๆเงินรางวัลค่ะ 1,920 บาททุกคน โอ้โห แม่เจ้า scatter รอบนี้ ให้เราได้แบบ ตื้นตันใจจริงๆทุกคน มาจ้ะมาจ้ะ คูณ5มาให้แล้วค่ะ1คูณ5มาให้แล้วก็2คูณ5มาให้หรือเปล่าไม่มาจ้า คูณ5มาแล้วค่ะ1ไม่มี ว้าวจ้าว้าวจ้าทุกคน ให้มันได้สักหน่อยให้มันได้สักหน่อยเราก็อยากได้อยากหวังอยากมีแบบเขาบ้าง28ก็ยังดี มาจ้าทุกคน รอบนี้ สัก200ไหม ทุกคน240 บาทค่ะโอ้โหเป็นแม่หมอหรือเปล่าเนี่ยข้างหน้าใบหวยแล้วนะทุกคน เงินรางวัลรวมค่ะทุกคน 2,100 อ่านไม่ทัน ไปค่ะทุกคนปรับเรทไปเลย30 บาท เราต้องสู้ เราเป็นนักสู้สู้ไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้เงินในกระเป๋า 3,600 แล้วทุกคน 3,600 แล้วเกินเป้าไปแล้ววันนี้ ขอตั้งเป้าสัก 5,000 ทุกคนขอให้ได้ 5,000 กลับบ้านน้องวัวน้องวัวหน้าตาน่ารักมากเลยค่ะทุกคนโอ้คูณ2ให้คูณ2 5คูณ2ค่ะทุกคนคูณ2มาจ้า240คูณ10จ้าทุกคนโอ้โห 2,400ค่ะทุกคนดูหน้าน้องวัวน่ารักอะเกมนี้ดาวชอบมากเลยค่ะทุกคนน่ารักมาก ตอนนี้ scatter ให้ไหมให้ไหมจ๊ะ ไม่เป็นไรทุกคนเรายังลุ้น scatter ได้เอ้ย scatter scatter ให้หรือเปล่าให้หรือเปล่า scatter โอ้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  scatter scatter ได้หรือเปล่าทุกคน scatter ให้มันรู้ไปหมุนฟรี8 ครั้งค่ะทุกคนมา มาจ้ามาจ้า8 รอบนี้จะได้เท่าไหร่8 รอบนี้จะได้เท่าไหร่ มาคูณ5มา1คูณ5มา1 180 บาทค่ะทุกคน ยังดียังดี โอ้โหว้าวไปหนึ่งว้าว นึกว่าจะว้าว มาทุกคน อีกขออีก60 บาทค่ะทุกคนยังดีก็ยังดี คูณ5มา1คูณ5มา2หมาค่ะคน เริ่มดีบรรยากาศเริ่มดี บรรยากาศเริ่มดีทุกคน60 บาทค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ได้นะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ดาวค่ะในการทำคลิปให้มันดีขึ้นดีขึ้นค่ะทุกคน600 600ทุกคน สาวทุนน้อยคนนี้ถูกใจถูกใจไปหมดเลยทุกคนวันนี้ มาค่ะทุกคน มาค่ะคูณ5ค่ะคูณ5ให้อีกเป้าคูณ5ก็มาคูณ5ก็มา15คูณ18ค่ะทุกคนเอ้ยคูณ10เอ้ยไม่ใช่18คูณ15ค่ะทุกคน ไปละตื่นเต้นตื่นเต้น พรั่วพรั่วมาจ้าคูณ5คูณ5เต็มกระดานเลยไหมเต็มกระดานเลยไหมให้ไหมให้ไหมให้ไหม180 บาทค่ะทุกคน วันนี้อย่างดีอย่างดี เงินรางวัลรวมจ้า 1,290 บาทค่ะทุกคนมาสู้กันต่อดาวขอสู้วันนี้ขอสู้ เอาเป้า 10,000 เลยทุกคน ไม่เกินตัวนะ มาเบ็ด50เป้า 10,000 จะได้ไหมทุกคน จะได้ไหมก่อนเป้า 10,000 วันนี้ ไม่ได้ไม่กินข้าว มา ให้คูณ2ค่ะทุกคน เต็มกระดานหรือเปล่าเต็มกระดานหรือเปล่า รอบเดียวให้มันจุกๆรอบเดียวให้มันจุกๆมาจ้า โอ้250คูณ6ค่ะทุกคนโอ้โหโอ้โหไม่ไหวโอ้โห เงินรางวัลค่ะทุกคน 1,500 10,000ต้องเข้า 10,000 วันนี้ต้องได้โอ้โหวันนี้ต้องได้ค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนโอ้โหมาจ้าน้องวัวจ้าน้องวัวจ้า ได้อีกหรือเปล่าน้องวัว เป้าวันนี้ 10,000 ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนทุกคน มาค่ะทุกคน มา น้องวัวขออีก ขอคูณ2ค่ะทุกคน10คูณ350 10คูณ350ค่ะทุกคน 3,500 10,000มาแล้วจ้า 12,000มาแล้วจ้าทุกคนแต่ไม่ยอมขออีก ติดใจขออีกขออีกนิดนึงทุกคนขออีกนิดนึงอ่ะ อยากลองอยากลองพลั่วมาจ้าวันนี้จะเต็มกระดาษหรือเปล่าพลั่วเต็มกระดาษหรือเปล่า ของงามๆของงามๆน้องไก่ก็หมา หมาทุกคนมาลุ้นกัน เต็มกระดานดาวว่าเต็มกระดานแน่นอนเต็มกระดานแน่นอนทุกคน เต็มกระดานหรือเปล่า380คูณ4ค่ะทุกคน โอ้โห 15,000ดาวว่าวันนี้ 15,000สูงขึ้นสูงขึ้นก็ว่ากันไป 1,520ค่ะทุกคนดาวว่า 15,000อะ ขอ 15,000ทุกคน เป้าเลื่อนเป้าขยับไปเรื่อยๆใช่ไหมทุกคน วันนี้ คลึกคลื้มใจยังไงไม่รู้ทุกคนเหมือนดวงมันจะมีแวว มีแววอะไรทุกคนคอมเมนต์มาได้เลย มา โอ้โหทุกคน440คูณ เท่าไหร่นะเมื่อกี้ โอ้ 3,500 ทุกคน 15,000ต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้ทุกคน ไม่ไหวบอกไหวบอกเลยตอนนี้ 17,000แล้วทุกคน แต่เรายังไม่ยอมแพ้ขอกดอีกนิดนึง อีกนิดนึงนะขออีกนิดนึง โอ้มาค่ะทุกคน ตอนนี้คูณ10แล้ว2 2คูณ2 1 2 3 4 5คูณ10แล้วทุกคน350คูณ10ค่ะทุกคนโอ้โหวันนี้ดวงจะมีดวงจะได้ มันมาจริงๆนะทุกคน มาค่ะ 3,500ค่ะทุกคน20,000แล้วทุกคน20,000แล้วนะ 20,500นะทุกคน แต่ ไหนๆก็ไหนๆนะ น้องไก่น้องไก่ โอ้โหมาจ้าคูณ2จ้าคูณ2ให้อีกหรือเปล่า โอ้โหน้องไก่ไม่รู้ทำไมถึงโดนเขาเสียบ เสียบไปเลยจ้า เงินรางวัลค่ะทุกคน 3,600ค่ะโอ้โห วันนี้คลึกคลื้มใจนะทุกคนคลึกคลื้มใจคลึกคลื้มใจขอปรับแบบ ลองไหมลองเลทสัก100ไหมทุกคน ให้มันรู้ไปเลยอะให้มันรู้ไปเลย วันนี้คลึกคลื้มใจอะไรก็ไม่รู้ ขอลองเลทสัก100ไม่เคยมาก่อนเลยนะทุกคนไม่เคยปรับเลทนี้มาก่อนเลยนะ วันนี้ขอลองหน่อยขอลองหน่อย คูณ2มาจ้า หายอีกเต็มกระดานหรือเปล่าเต็มกระดานหรือเปล่าเต็มกระดานหรือเปล่าทุกคน โอ้860คูณเท่าไหร่ โอ้โหทุกคน โอ้โห คูณ10ทุกคน 8,600ไปแล้วทุกคนหนีแล้ว <laughs> จาวแล้วดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่า ตัวเองจะเกินเบอร์ไปแล้ว <laughs> ถ้าเกินกว่านี้ก็คงจะไม่ไหวโอเคทุกคนยังไงวันนี้ขอตัวกลับไปก่อนนะคะทุกคนยังไงเจอกันในคลิปต่อไปค่ะทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคน